สวัสดีครับ ผม Akangee ครับ มีคำถามครับว่าถ้าเราครับชนรถจักรยานครับ แล้วเราเป็นฝ่ายผิดนะครับ ประกันเขาจะให้ความคุ้มครองไหมครับ ประกันนะครับ มีจะคุ้มครองครับรถของเราได้ครับ เฉพาะประเภทหนึ่งเท่านั้นครับ แม้แต่ประเภทสองบวกสามบวกครับเขาก็ไม่ให้ความคุ้มครองครับ เพราะเขามองแล้วว่า รถจักรยานครับ ไม่นับเป็นยานพาหนะทางบกครับ ในส่วนของครับจักรยานครับ ความเสียหายของทรัพย์สินและการเสียชีวิตของคู่กรณีแบบนี้ครับ ประกันครับให้ความคุ้มครองครับผม และอีกเรื่องนึงนะครับ ที่คนครับจะสอบถามกันเข้ามาก็คือการเรียกร้องค่ามนุษยธรรมครับ หรือว่าค่า เสียประโยชน์แบบนี้ครับ ทางครับประกันเขาจะไม่ให้ครับ ถ้าเกิดว่าทางผู้เสียหายครับ คู่กรณีครับเขามาเรียกร้องกับเราครับ ถ้าเราอยากจะให้ครับ เราจะต้องเป็นคนจ่ายเองทั้งหมดครับ มีข้อสงสัยครับเรื่องประกันครับ สอบถามได้ในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยครับ ที่ Mahaheng ภาษาอังกฤษ เว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ